นะครับสวัสดีนะครับทุกคนนะครับคลิปนี้นะครับผมจะพามาทำ fish and chips นะครับอันนี้คือปลา cod นะครับสำหรับการทำ fish and chips นะครับแล้วก็แป้งนะครับวันนี้จะใช้แป้งผสมนะครับแต่โดยส่วนใหญ่นะครับที่นี่ก็ มีแป้งสำเร็จรูปขายเลยนะครับในส่วนของการทำ fish and chips ที่นี่นะครับแต่วันนี้พอดีว่าผมไม่มีแป้งผสมมาแล้วนะครับผมก็เลยจะใช้แป้งตัวนี้นะครับในการทำผสมง่ายๆนะครับก็คือการใช้แป้งเค้กโดยทั่วไปนี่เองนะผมใช้อยู่2ถ้วยตวงนะครับแล้วก็อันนี้คือแป้งมันนะครับผมใช้1ถ้วยตวงนะครับส่วนเบกกิ้งโซดาหรือผงฟูนะครับผมใช้1ช้อนชาเนาะแล้วก็เกลือประมาณ1ช้อนชานะครับน้ำตาลนะครับผมใช้อยู่2ช้อนชานะครับส่วนพริกไทยนะครับผมใช้อยู่ที่1ช้อนชาเช่นกันนะครับอันนี้คือน้ำเย็นจัดนี่คือประมาณสักถ้วยหรือถ้วยครึ่งนะครับหรือ2ถ้วยอันนั้นก็แล้วแต่นะเดี๋ยวไปตีแป้งอีกทีนึงนะครับสามารถเติมได้นะครับใช้น้ำเย็นจัดเนาะสำหรับการตีแป้งของ Fish and Chips นะ สำหรับผู้ที่ซื้อ แป้งสำเร็จรูปเลยก็สามารถที่จะเอามาใส่ ตีกับน้ำเย็นได้เลยแล้วก็ลงทอดนะครับส่วน วันนี้นะครับ ผมไม่มีแป้งสำเร็จรูปในการทำผมก็เลยจะใช้แป้งที่ผมผสมเองนะแบบนี้เลยนะครับในการที่จะ ทำ Fish and Chips นะครับผมทำขายนะครับก็ใช้ได้นะครับสูตรนี้ก็คือทำขายได้เลยนะอันนี้ เสิร์ฟกับชิปนะครับคือมันฝรั่งทอดนั่นเองแล้วก็ถั่วพีนะครับหรือถั่วลันเตาเนาะแบบชนิดบดก็ได้หรือว่าชนิดที่เป็นเม็ดก็ได้นะครับอันนี้ก็คือง่ายๆส่วนปลาตัวนี้นะครับก็คือก่อนที่จะทอดนะครับเช็ดให้แห้งนะครับก่อนแล้วค่อยไปทอด แป้งนะครับ อันนี้เป็นแป้ง ทำเค้กเนาะ2ถ้วยตวงนะครับแล้วก็นี่คือแป้งมัน1ถ้วยตวงนะครับผมใช้2ต่อ1นะครับ ถ้าคุณไม่มีที่วัดนะครับคุณใช้ตัวนี้แบบนี้ก็ได้นะครับ นับเป็นแป้งเค้ก2ถ้วยตวงนะ2ถ้วยตัวนี้แล้วก็ แป้งมัน1ถ้วยตัวนี้ก็คือ แบบไหนก็ได้นะครับ2ต่อ1ใส่พริกไทยนะครับ ใส่น้ำตาลนิดนึงน้ำตาลเกลือนะครับอันนี้ผงฟูนะครับหรือเบกกิ้งโซดานะ อันนี้ใส่ลงไปนะครับ ส่วน ตัวแป้งสำเร็จรูปนะครับเขาก็จะไม่มีตัวส่วนผสมของพวกนี้ไว้นะคุณสามารถเติมได้นะครับแต่ถ้าใครไม่ใส่ก็ได้นะครับแต่โดยส่วนใหญ่นะครับฝรั่งโดยทั่วไปเขาก็จะไม่ค่อยใส่เนาะสำหรับพวกนี้นะครับก็ใช้แป้งสำเร็จรูปในการตีเลยแล้วก็ลงทอดเพราะเขาจะกินกับทาท่าซอสเนาะ แบบนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับก็ เติมน้ำเย็นลงไปนะ นี่แบบนี้นะ ถ้าน้ำไม่พอนะครับก็สามารถเอาเติมได้นะครับแต่ถ้า มันพอ ก็สังเกตดูในการตีแป้งนะครับถ้าเกิดแป้งมันยังเหนียวอยู่นะมากจนเกินไปเราค่อยเติมน้ำนะครับอย่างนี้คือมันยังไม่ได้เนาะเดี๋ยวก็มาเติมน้ำเพิ่มนะเกิน2ถ้วยนะก็ลองสังเกตดูนะครับเวลาเราตีแป้งนะครับ ตะล่อมแป้งก่อนเนาะให้น้ำกับ แป้งมันเข้ากันก่อนนะเดี๋ยวค่อยตีให้เป็นแป้งไม่เป็นก้อนนะครับหลังจากนั้นก็ ตีได้เลย นะครับ นะให้ได้แป้งประมาณขนาดนี้นะครับ อันนี้ถือว่าได้แล้วนะครับสำหรับการไปชุบปลานะในการที่จะเอาไปทอดนะครับนี่ เราจะไม่ให้มันเหลวจนเกินไปนะครับให้ได้เนื้อแป้งประมาณขนาดนี้เนาะ นี่สำหรับการเอาไปทอดปลานะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับการตีแป้งนะง่ายๆเองนะครับแบบนี้ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับเวลาตีเสร็จนะครับพักแป้งหรือว่าใส่ตู้เย็นไว้ก่อนแล้วค่อยลงทอดนะครับมันจะได้ ทอดออกมาแล้วสวยๆนะครับนี่ เวลาใช้ไม่หมดนะครับให้ใส่แป้งไว้ในตู้เย็นเนาะมันจะได้ เวลาทอดออกมานะครับมันจะได้ไม่เปลี่ยนรูปนะครับหรือว่าแป้งเราจะได้ไม่เหลวจนเกินไปเวลาอยู่อุณหภูมิข้างนอกเนาะนี่แบบนี้เสร็จแล้วนะครับสำหรับแป้งเนาะ อันนี้คือผมตีไว้แล้วนะ นี่แป้งที่ตีไว้ แบบนี้นะ เวลา ทอดนะครับ นี่เวลาทอดนะครับแปะปลานะ เช็ด น้ำมันอยู่ออกให้หมดนะครับแล้วก็คลุกแป้งแห้งก่อนนะครับแบบนี้ เขย่าแป้งออกนะครับแบบนี้นะครับนี่แล้วก็ใส่ลงแป้งที่เราจะทอดนะครับ นี่แบบนี้นะครับไว้นะครับเดี๋ยวเราไปทอดกันนะเอานะครับสำหรับน้ำมันนะครับผมตั้งทอดไว้ที่160องศานะประมาณ160นะสำหรับการทอดของเนาะอุณหภูมิต่างๆนะครับ ตัวนี้เนาะนี่แป้งปลาที่เราได้แล้วแบบนี้นะครับ นี่ ตะแกรงนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับตะแกรงตัวนี้นะ อย่าทอดทั้งในตะแกรงตัวนี้นะถ้าทอดปั๊บเนี่ยมันปลาจะติดอยู่ข้างในตะแกรงนะครับมันออกยากนะให้เอาตะแกรงออกก่อนนะครับสำหรับการทอด fish and chips เนาะ นี่แบบนี้นะ ก็ ชุบแป้ง แห้งเสร็จแล้วก็มาชุบแป้งเปียกแบบนี้นะครับ นี่ นะก็ลงทอดนะ นี่ เวลาทอดนะครับนี่เอาลงอย่างนี้ นะจับไว้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆปล่อยมือลงไปนะ อย่าปล่อยทีเดียวนะคะถ้าปล่อยทีเดียวมันจะติดอยู่ข้างล่างเลยนะนี่เห็นไหม เวลามันได้มันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ มันจะไม่ติดอยู่กับตัวของถาดข้างล่างนะครับ ก็ทอดให้มันเหลืองทั้งสองข้างแล้วค่อยเอาออกนะครับ ก็ให้ทอดสุกไปทีละด้านก่อนนะครับก็ยังไม่ต้องพลิกมันเนาะแบบนี้ ทิ้งไว้นะครับเดี๋ยวรอให้มันเหลืองนะครับเราค่อยเอาออกนะครับแบบนี้เลยนะ ได้แล้วเห็นไหม มันจะออกเป็นสีเหลืองทองแล้วนะครับนี่ก็คือได้แล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทอดชิปต่อเลยนะครับ นี่ ส่วนถั่วลันเตานะครับก็เอาไปต้มหรือเอาไปเวฟก็ได้นะครับ ผมจะทำให้ดูได้แค่นี้นะครับเดี๋ยวเราไปดู ตอนที่มันเสร็จแล้วนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเนาะแล้วก็ตอนที่เสิร์ฟ มาดูวิธีการจัดเสิร์ฟกันนะครับอันนี้ก็ ตัวนี้นะ แบบนี้นะครับเป็นเฟรนช์ฟรายนะครับส่วนอันนี้ก็ทาท่าซอสนะครับวางนะก็จะมีมะนาวนะครับไม่ใช่เลมอนนะ1ชิ้นนะครับสำหรับการวางนะคุณจะวางแบบไหนก็ได้นะครับแบบนี้นะ หลังจากนั้นก็ ปลานะครับแบบนี้ได้เลยนะก็ วางแบบนี้ก็ได้นะครับนี่ แบบนี้นะครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับ Fish and Chips นะครับก็ดูกันแล้วกันนะครับก็จะวางแบบไหนก็ได้นะครับแล้วแต่การตกแต่งเนาะบางคนก็จะวางแบบนี้หรือบางร้านก็จะวาง ในจานธรรมดาก็ได้นะครับหรือแบบไหนก็ได้แล้วแต่เรานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบนะครับช่วยกดไลค์นะครับ Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ